Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ โซฟี Cooling Fresh Natural โตโยต้าโคโรราคลอส
และในที่สุดเราก็กลับเข้าสู่เกมสุดท้ายของวันนี้กันแล้วใน Hollywood Game Night Thailand อันนี้จะตัดสินทันทีว่าทีม 2 ทีมนี้ใครจะได้คะแนนสูงกว่า และหัวหน้าทีมของทีมนั้นจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตทันทีนะครับ เกมนี้สนับสนุนโดย Shell V-Power แก๊สโซฮอล์95 ในเกมไปไหนดีครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มแข่งขันเกมกันเราก็ต้องมีการเติมน้ำมันเติมน้ำมันธรรมดาไม่ได้ต้องเติมเกรดพรีเมียมกันก่อนเลยพนักงานของ Shell V-Power เชิญครับ คุณดูตรงนี้ ดูว่าเวลาน้ำมันมาเนี่ยมันแรงขนาดไหน น้ำมันที่เราเติมคือ
เดี๋ยวฮะไอ้ที่เขาน้ำมันมาแล้วใช่ไหมฮะที่มาเขย่า
น้ำมันมานี่คือน้ำมันกำลังไหลอยู่
อ๋อฮะ
น้ำมันที่เราเติมคือน้ำมัน Shell V-Power แก๊สโซฮอล์95 นะครับน้ำมันเกรดพรีเมียมสูตรที่ดีที่สุดจาก Shell เพราะมีสารทำความสะอาดแล้วก็มีสารลดแรงเสียดทานมากถึง 3 เท่าจากเทคโนโลยี Dynaflex นั่นเองครับให้คุณมั่นใจในพลังปกป้องเครื่องยนต์เพื่อเครื่องยนต์สะอาดและขับเคลื่อนได้เต็มพลังเหมือนใหม่ และพิเศษช่วงนี้นะครับรับสิทธิ์สมัครประกันภัยโควิดฟรี 60 วันง่ายๆสำหรับสมาชิกใหม่เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปสะสมแต้ม Shell Go Plus แล้วสมัครเป็นสมาชิกหรือใครที่เป็นสมาชิกบัตร Shell Club Smart อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปแล้วก็ย้ายบัญชีมาสะสมแต้มผ่านแอปตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 สิงหาคม 2564 หรือว่าจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับรีบไปดาวน์โหลดกันได้เลยเติมน้ำมันกันเรียบร้อยหรือยังครับ วิศวรุตขอบคุณมากครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อเด็กปั๊มของเชลเนี่ยไม่ใช่ชื่อธรรมดาแต่
ชื่อว่า
ชื่ออะไรฮะ
กี้เขาวิศวรุต คุณวิศวรุต
วิศวรุต
ชอบใช่ไหม
ใช่
เริ่มกันเลยนะฮะทีมที่จะไล่เล่นก่อนคือทีมนี้คุณเลือกใครครับ
ให้พี่โก๊ะตี๋เป็นโชเฟอร์ค่ะ
สุดยอด ฝั่งนี้ทั้ง3คนมายืนเรียงกับผมตรงนี้ครับโอเค พร้อมนะเร็วไป
ไปไหนดีครับ
ไปซื้อผัดไทย
ประตูผี ไปไหนดีครับ
อยู่ที่เหนือ
แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายดอยอ่างขาง
ออกไปได้แล้วออกไปได้
ดอยอ่างขางไป
อะไรวะเนี่ยโอ้โหไปต่างประเทศเลยไปที่เกาะสวยที่สุดในโลกมาลดีฟ
มาครับ
ไปประเทศจีนไป
กังฟู
ไม่ใช่
กังฟูเส้าหลิน
ไปที่ภาคเหนือที่มันเป็นแบบเป็นภูเขาอะ
ดอยเต่า
ไป
ดอยตุง
ไกล
คนนี้ ไปดูอาโกโก้ไปดูอาโกโก้แถวสีลม
พัดพง พัทยา ไปไหนดีครับ
อ๋อไปสระบุรีเลยไปหน่อย
แล้วเลี้ยวขวา
ไม่ใช่ที่ว่ามันมีคนเป็นโรคเอดส์
วัดพระบาทน้ำพุ
โอเค
เอาไปนั่นไปที่เดียวกับที่เมื่อกี้เนี่ยที่ไปอย่างเงี้ยจะไปอีกที่หนึ่ง
เขาเหลียงซาน
ถูกต้อง
ไปไหนดีครับ
ถนนในเชียงใหม่
เชียงใหม่ถนนคนเดิน
ใกล้ๆตัวเมือง
ถนนไปไหนก็ไป
โอ้ยไปที่มันกั้นน้ำอ่ะที่มันกั้นน้ำ
เขื่อนศิริกิติ์
เขื่อนโอ้โห
เจ้าพระยา
เขื่อนที่น้ำไหลแรง
เขื่อนไปไหนก็ไป
ไปเดินไปสมุทรสาครไปสมุทรสาครไปเดินเล่นไม่ไปเดิน มะพร้าวกิน เดินตลาดเดินตลาด
ตลาดไปไหนก็ไป
หมดเวลาเก่งมากอัมพวานะเอาล่ะพวกคุณเก่งมากเก่งมากคุณได้ไปทั้งหมด8ที่คูณ5เท่ากับ40บวกของเก่าอีก20นำไปก่อน60คะแนน
เกินไป
เลือกใคร
เลือกคนที่สวยที่สุดในทีมครับ
คุณจิ๊บมา จิ๊บเอาหมอนไปด้วย พร้อม เริ่มครับลงไป
ขาหมูขาหมู
ลงไปนั่งสิฮะ
ไปขาหมู
เยอรมัน
เฮ้ยเป็นซอยเป็นซอย
ซอยขโมย
ไอ้ซอยขโมยขาหมู
หลุยเอาไป
โอ้ย โอ้ย
ญี่ปุ่น
โอซาก้า
เป็นไอ้นี่ที่เขาไปดูกันน่ะ
ฟูจิ
รูปเรียกเต็มๆว่า
ภูเขาไฟฟูจิ อย่างงี้นี่ต้องอย่างงี้
อำเภออะไรที่รักกัน
เอามา
พูดรักไม่ได้มันบางรักไปฟาว
ระยองระยอง
ระยองระยองยะลาระยอง
ยักษ์มียักษ์มียักษ์ เสร็จทุกลายเสร็จทุกลาย
หาดเจ้าเหลา
เสร็จทุกลาย
ก่อเสม็ด ไป
อยู่ภาคเหนือไม่ได้คายนะถ้ากินอะไรแล้วก็เอาไว้ในปากเรียกว่าอะไร
ภาคเหนืออม
อมอะไรอม
ก๋อย
ไปสวนสัตว์ที่ดังๆอ่ะ
ซาฟารีดีมัว
เอ้ยไม่ซาฟารีคืออะไร
ซาฟารีเวิลด์
สูงสูงสีแดง2อัน
สูงสูงสีแดงเสาชิงช้า โอเค
ที่มีมัคราลีผลมีที่
หิมพานต์หิมพานต์
โคตรยากเลยโคตรยากเลยนี่อะไร
3
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
three
ไปพอแล้ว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 
อะไรอ่ะ เยาวราชพาหุรัตน์ตรงนั้นบริเวณนั้น
ไปค่ะมาค่ะมาค่ะ
ไปสหรัฐมีเกาะสวยๆอ่ะ
ฮาวาย
เออ
ค่ะฮาวายค่ะไปค่ะอะไรเกาะอะไร
หมดเวลาครับพวกเขาทำได้ดีนะ คุณต้องได้9ถึงจะชนะและทีมของคุณอาร์มมีโอกาสนะเนี่ยมีโอกาสนะได้ทั้งหมด
ได้เยอะได้เยอะ
8ที่เสมอกันแพ้8ที่คูณ5นะครับ8คูณ5เท่ากับ40บวกกับ19นะครับแพ้ไป59ต่อ60นั่นคือถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ไม่น้อยหน้ากันจริงๆ
โอ้ย
ทำได้ดีมากๆเอาเป็นว่าทีมที่ชนะในเกมนี้นะครับผมก็จะได้ของขวัญนะครับนั่นก็คือคุณสุกี้นั่นเองนะครับคุณเชิญทางนี้ครับ
ได้แล้ว ต้องเอาสิบล้อมาครั้งหน้าหนูมานะเดี๋ยวจะให้เอาสิบล้อมา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะให้คุณสุกี้นะครับทาง Shell V Power เขายังมี gift voucher บัตรเติมน้ำมัน Shell V Power มามอบให้กับผู้ชนะในเกมนี้ด้วยมูลค่า 5,000 บาทเอาไปเลย เอาละครับขอบคุณมากนะครับผม คราวนี้อาร์ม เขาเต็มที่กับคุณมาก คุณมายืนกับผมไหม
อาร์มคุยอะไรบ้างยังเนี่ย
อาร์มคุยแล้วคราวนี้คุณเนี่ยมาสนุกกับรายการของเราคุณได้ของกลับไปเยอะแต่ว่าวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณคือผู้แพ้เพราะฉะนั้นเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ครับ สุกี้ตอนนี้ถึงเวลาเลือกแล้วนะครับรอบซุปตาเต็ม10คุณต้องเลือก1คนจากฝั่งนี้และอีก1คนจากฝั่งนี้เข้าไปใบ้ชื่อที่ขึ้นข้างหลังให้คุณว่าทีมของคุณเองคุณจะเลือกใคร
เลือกที่โก๊ะตี๋ค่ะ
เอาก็มานี่ เอาละผมอยากให้คุณได้แสน ฝั่งนี้ มี3คนให้เลือกคุณต้องเลือกคุณจะเลือกใคร
เลือกดีเจนุ้ยค่ะ
ดีเจนุ้ยมานี่ยืนข้างโน้น ช่วงหน้ากลับมาดูนะครับว่า 100,000 บาทจะเอาไปได้หรือไม่สักครู่เดียว
ค่ะแล้วก็สำหรับเกมที่ทายสถานที่ต่างๆนะคะก็สุกี้เลือกคนไม่ผิดเลยที่เลือกพี่โก๊ะตี๋ไปเป็นโชเฟอร์นะคะซึ่งตอบได้หลายๆสถานที่มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเขาเหลียงซานซึ่งมันยากมากๆในการใบ้นะคะแล้วก็พี่โก๊ะตี๋ก็สามารถตอบได้ค่ะและยังไงนะคะต้องขอกำลังใจจากทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับสุกี้ได้รับเงินแสนกลับบ้านด้วยนะคะ